เนี่ยแต่ละคนเนี่ยไม่ถึงผมนะฮะผมบอกไว้ก่อน
ได้เลยได้
ขอบคุณหญิงแต่งงานเมื่อไหร่น้อง ฉันรู้แล้วล่ะฉันรู้แล้วล่ะมาแต่งงานแก
มาอยู่กับผู้ชายเยอะๆฉันไปดีกว่า
สวัสดีป้าสรุปเนี่ยป้าเป็นที่
ปากเสีย ปากเสีย
น้องๆ AF ฝากเนื้อฝากตัวกับคุณป้าไว้ตอนนี้
ปากเสีย
น้อง AF มาใหม่ขอบคุณนะว่าที่เจ้าสาว
ขอบคุณขอบคุณเอาเซเว่นไปใช้
โอเคเจอกันแก
ก่อนนอนใช่ไหมก่อนนอนไหม
ใช้ได้เช้าเย็นเลย
เช้าเย็นเลยใช่ไหม
สรุปวรนุชมีลูกหรือเปล่าเนี่ย ยังเนาะ
ยัง
เจอกัน
โอเคขอบคุณมากครับ
เอาละฮะกลับมาแล้วขอต้อนรับน้องๆจาก AF ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับ1 2 3อยู่นะฮะน้องต้นนะฮะน้องแพรวแล้วก็น้องคชานะอุนิเชียใครพี่มดดำหน่อยนะ
ไหนคชา
นี่คชา
โอ้ตายมึงต้องกินเซรุ่มนะลูก
คชาเฉยๆใช่ไหมคชาใช่ไหมคชาแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าช้าง
ช้าง
คชาแปลว่าช้างอ๋อ
มึงไม่ถามกูว่าอะไรคชาพาแปลว่าอะไรฮะ
คชาพาแปลว่าอะไรอะครับช้างพาช้างลากนะฮะพาแปลว่า คชาพาแปลว่าช้างลากครับอ๋อเหรออ๋อเหรอเหรออ่ะแล้วที่เหลือล่ะที่เหลืออยู่ไหนล่ะที่เหลืออยู่ไหน
ไว้ข้างนอกก่อน12คนอย่าเข้ามายังไงหมดหายใจไม่ออก
ไม่แต่เดี๋ยวเราเข้ามาครบป่ะเดี๋ยวเข้ามาครบใช่ไหมตอนนี้คุยกับ3คนก่อนใช่ไหมอะไรสองมายังที่เหลือมายัง มาครบยัง
งานครบหมด
ยังไม่ครบอ่ะคุยกับ3คนก่อน
เอาละครับทราบมาว่าก่อนซีซั่นนี้มีน้องๆบางคนเนี่ยมาออดิชั่นปีที่ผ่านๆมาหลายๆครั้งแล้วแต่ก็ไม่ติดมีใครกันบ้างมีไหมฮะ3คนนี้
ต้นกับคชา
หนูมาออดิชั่นกี่ครั้งลูก
ต้น
3 ครั้งแล้วครับ
3 ครั้ง
3 ครั้ง
ไม่ติดเลย
ไม่ติดเลยครับ
เสียใจไหม
ก็นิดนึงครับแต่ว่าก็ ลองไปเรื่อยๆจนกว่าจะติดอะไรเงี้ยครับ
พี่ชอบต้นนะพี่ชอบต้นนะ
คชาเหรอลูก
3 ครั้งเหมือนกันครับ
3 ครั้ง แล้วเป็นไงจะหยุดบ้างไหม
จะหยุดบ้า เขามีความฝันคือชื่อเขานักล่าฝันแก
เอ๊ะแล้วใครได้6 ล้านบาทคะ
นี่
โอ้หนูได้นะคะเดี๋ยวพี่ต้องกู้หน่อยตั้ง 5,000
6 ล้านนี่เป็นอะไรบ้างอะฮะ
บ้านพบที่ดินไงคะ
อ๋อเหรอเงินสดไหมเงินสดไหมเงินสดได้ไหม
คอนโดแล้วก็เงินสดอีก300,000
อ๋อแล้วเสียภาษีเท่าไหร่เสียภาษีเท่าไหร่
นั่นแหละ300,000ไม่เสียภาษีแล้วเขาให้เงี้ย
นี่
ไอ้300,000ที่เขาตัดมาให้เดินน่ะเขาไว้เสียภาษีเดินใช่ไหม
แฟน
เสียภาษีนั่นแหละ
แฟนคลับบอกว่าเนี่ยเชียร์น้องแพรวบอกด้วยน่ารักมากเดี๋ยวต้องถ่ายรูปน้อง
แพรวหล่อนได้อะไรจ๊ะ หล่อนได้อะไรจ๊ะ
ได้รถค่ะ
รถมากหนูได้รถนะคะต้องเก็บเงินภาษีนะครับมีเงินเสียภาษีไหมคะลูกไม่มีก็มาขายต่อพี่ มีไหมลูก มีนะคะอ๋อนางก็ได้เงินสดเนาะเอาเงินสดหล่อนได้อะไร
รถเหมือนกันครับ
หล่อนได้รถเหมือนกัน
คุณ
นะคุณนะ
เรียกเขาหล่อน
ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยก็มาออดิชั่นกันแต่ไม่ติดนะฮะเขาบอกถามจริงๆว่าเขาบอก AF8 ปีเนี้ยเอาใจสาวๆวายคืออะไรสาวๆวาย
สาววายไงสาววายก็คือสาวที่แบบว่าชอบผู้ชายกับผู้ชายกุ๊กกิ๊กกันเข้าใจป่ะสาววายเขากุ๊กกิ๊กกันเขาเป็นภาพกุ๊กกิ๊กกันไงชอบแบบว่าผู้ชายที่แบบเหมือนกับแบบกุ๊กกิ๊กกันหวานหวานอะไรเงี้ยไปกับของญี่ปุ่นใช่ไหมการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ป่ะ หรือว่าชอบแบบคนที่แบบเป็นเกย์กันคู่เกย์อะไรแบบนี้นี่คือสาววายสาววายเขาชอบดูซีซั่นนี้ นี่ไงก็มีรูปนี่ไงยืนยันนี่ไง ก็เขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันในบ้าน
คือสาวๆที่ชื่นชอบ
เห็นไหมล่ะ
รักร่วมเพศ
นี่ไงเห็นไหมล่ะเห็นไหมเขามีรูปยืนยันเนี่ย
ชื่นชอบกลุ่มรักร่วมเพศเรียกได้ว่าเป็นเห็นพวกเขาเป็นไอดอลเป็นเทพของเจ้าของสาววาย
วายเป็นซีรีส์เลยนี่เป็นซีรีส์เลยโอ้โหอุ้ยอุ้ย
ก็อีกนิดหนึ่งก็ได้
โอ้ยโอ้ย
มีหิวกันเหรอคะหนูอยู่ในบ้านหนูหิวเหรอคะ
มีการขี่กันเกิดขึ้น ใครอยู่ข้างบนน่ะใครอยู่ข้างบนใครอยู่ข้างล่างอ่ะใครอยู่ข้างบนน่ะ
คะหนู พี่อาทำไมทำท่าตกใจเกินขนาดนั้น
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ไม่เจมมันดึงลงไปครับพี่
ใครนะ
เจมมันดึงลงไปครับผมอยู่เฉยๆครับ
และกระซิบกันหรือเปล่าระวังกล้องระวังกล้อง ช่างมันเถอะเราไม่ไหวแล้วว่า
นางหิวไง
จะบ้าเหรอ
หิวเหรอลูกเหรอ
ช่างแม่งเถอะกล้องอ่ะนี่ดูสิดูสิเห็นป่ะแล้วมีการกระซิบหูกันไงนี่ไงเห็นไหม โอ้โหขี่กันนะ
คชาหนูเป็นเก้งหรือเปล่าลูก
เปล่าครับ
เอ๊ะทำไมหนู
ไม่เป็น
ติดพี่
มดดำหนูเป็นเก้งหรือเปล่าลูก
โอ้โหบอทูบีลูก หนูเป็นเก้งไหมหลายๆคนฝากพี่ถามตรงๆเลย
เปล่าครับไม่ใช่
ไม่เป็นไม่เป็น
เคยมีแฟนผู้หญิงไหมลูก
เคยครับ
ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชอบผู้หญิงนี่ครับ
แล้วเรากลายพันธุ์ตอนหลังนะ
ใจผม
แล้วต้นล่ะลูกพี่เก้งก่อนละมั่งมังผ่านหรือเปล่าหนูต้องยอมรับเลยนะคะ
ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับพี่
เก๋ ดีมากลูกดีมาก
เป็นอย่างที่
หนูเป็นทอมดี้หรือเปล่าคะ น้องหนูเป็นทอมดี้แต่หนูชอบผู้ชายเหรอลูก
ก็มีบ้างที่แบบ
คิดกันอยู่ครับต้นแพรว
ถามตอบนะคะ
sorry ครับ
กอดรัดนะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะ
หนูเป็นทอมดี้เหรอคะหนูชอบเป็นทอมที่ชอบผู้ชายเหรอ
ไม่หนูไม่รู้ว่าเป็นทอมหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือหนูเป็นแบบชอบแต่งตัวแบบ
ผู้ชาย
อ๋อโอเคมีวิธีการนะที่จะรู้เป็นทอมหรือเปล่าเราเดินเจอผู้หญิงแล้วเรารู้สึกแบบแปลกๆไหม
ชอบไหม
ชอบไหม
แปลกนะเมื่อกี้ร้องเพลงอะไรนะ
เจ็บแปลกขึ้นมาทันที
เจ็บแปลกขึ้นมาทันทีนะ
เจอแล้วอุ๊ยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีไหม
ก็มีบ้างนะแบบ
อยากเข้าไปสัมผัสไหมเจอแล้วอยากเข้าไปรูปไลค์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่ขนาดนั้น
อ๋อ ทำไมก็ไม่ไปแล้วไม่ไม่ใกล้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 ใหม่นะ
ไม่ขนาดนั้นเอาละมาถามกับต้นกับเจมส์ต้นกับเจมส์เมื่อกี้คุณจิตถามไปแล้วรอบหนึ่ง นะฮะต้นกับเจมส์เนี่ยเขาบอกว่าคู่ทั้งคู่เนี่ยแฟนคลับตามไป imagination กันเลยว่าคู่เนี่ยรักกันชอบไปอ้อนต้นเจมส์เนี่ยชอบไปอ้อนต้นบ่อยๆพอเจมส์งอนปุ๊บต้นก็มาง้อเจมส์เอาอะไรต้นก็จะหยิบให้ เหมือนหิวกันตลอดเวลา
แรง
มีภาพยืนยันนี่ไง
หนูหิวเหรอลูกอยู่ในบ้านหนูหิวหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่เราทำอะไรเราไม่รู้เหรอใน
คะ
AF อ่ะบางทีเราธรรมชาติเราไม่ได้รู้ไม่ได้สังเกตใช่ป่ะเนี่ยเขาถ่ายมาเต็มเลยรู้ป่ะจริงๆมีภาพน่ากลัวนี่แต่พี่ไม่สามารถออกอากาศได้
อ่ะว่าไงลูกอ่ะตอบมาต้นแล้ว
พี่น้องกันครับ
แน่นอนอย่าแอบนะ
เออ พี่น้องมัน
ไม่ครับพี่น้องกันครับพี่
มันก็ต้องหิวบ้างนะลูก
ไม่หิวครับอาหารเยอะนะครับที่บ้านซีพีเซเว่น
อ๋อหิว
เขากระซิบกันเห็นไหมเขากระซิบกระซาบเป่าหูกันไง
อ๋ออ่ะแล้วเจมมาไหมเนี่ย
มาสิ
มาเจมไหมครับ
มาสิมาสิมาสิ
อ่ะต่อมาคชากับเต๋ายังไม่มีใครมาเลยใช่ไหมฮะ
ยังมีมาอ่ะเดี๋ยวถามนิดนึงดีกว่านะฮะทั้ง3คนเนี่ยก็ มาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับในปีนี้ต้องบอกเลยว่า AF8 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นปีที่เสียงดีที่สุดคุณภาพเสียงดีที่สุดเลยรู้สึกยังไงบ้างฮะ ปกติเอาพูดตรงๆคือการประกวดเรียลิตี้ในประเทศไทยเนี่ยนะฮะหลักๆเนี่ยหน้านำก่อนเพราะคุณได้จากคะแนนโหวตถูกป่ะคนก็ จะบอกว่าเนี่ยเอาแบบอุ้ยคนหนุ่มหล่อสาวสวยเสียงประมาณนึงก็ได้ไม่สนใจแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยคือเสียงดีมาก
จริงอันนี้จริง
จริงๆจริงๆสัมภาษณ์มาหลายคนเสียงดีมาก
ฉันไม่ค่อยชมอะไรนะปีนี้ฉันแบบว่าสุดยอดจริงๆปีนี้ฉันขอชื่นชมเลย
รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าแต่ละคนมีเอกลักษณ์ในการร้องเพลงไม่เหมือนกัน
ครับ
มันเลยทำให้แต่ละคนดูโดดเด่นขึ้นมาครับ
นะฮะปกติแล้วเนี่ยทางแฉแต่เช้าเนี่ยจะสัมภาษณ์นะฮะคนที่แบบว่าตกรอบในทุกๆวีคก็จะมาสัมภาษณ์กับเราแล้วก็เราก็จะมีการให้ร้องเพลงนะครับให้ฟังนะฮะเดี๋ยวก่อนระหว่างที่รอทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะมีมาอีก8คน9คนนะฮะ9คนที่กำลังจะมานะครับครบเลย12คนเนี่ยนะครับอยากจะให้แต่ละคนเนี่ยโชว์พลังเสียงนิดนึงเพราะพี่เนี่ยไม่ได้ยินเลย ต้องโชว์นิดหนึ่งนะอ่ะเริ่มจากคชานะคชา
คชาลูกคชา
เลือกเพลงที่ตัวเองคิดว่ามั่นใจที่สุดแล้วก็ร้องเลยครับ
เพื่อวันใดเธอลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราวมีเพียงคำเดียวพอให้เธอชื่นใจ หากความจริงที่เจอมันเลวร้ายแค่ไหน วันนี้ต้องเจออะไร ฉันรักได้เพียงแค่เธอ
โอ้ยเฮ้ยเสียงดีจริงว่ะเสียงดีจริงว่ะ
โอเคเลิศเลิศ
ครับ
มาถึงน้องนี่มา
เชิญค่ะเชิญค่ะ
น้องแพรวน้องแพรวเอาเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
เอาเพลงลูกทุ่งแล้วกันนะคะ
อะไรได้เลยเลือกเลยเลือกเลย
หนูชอบร้องลูกทุ่งหนูมาจากจังหวัดอะไรลูก
ขอนแก่นค่ะ
หนูอยู่ขอนแก่นมีเพื่อนหล่อๆเยอะไหมลูกที่นี่
ค่ะ
มีไหมมีไหม
เวลาพี่ไป
ค่ะ
บางทีพี่ก็หิวเป็นลูก
ส่งสวยหน่อยขอแจกเพลงอะไรครับร้องเพลงอะไรครับ
เอาเพลงที่ร้อง เมื่อตอน final แล้วกัน
เชิญค่ะ
จัดเลย
จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี เอ่ยถ้อยคำนี้ต่อหน้าแม่พ่อวันจาก
โอ้โห เสียงดีหมดเลยว่ะเฮ้ย
ก็ใช่ครับบอกปีนี้สุดยอดแล้วเสียงเนี่ยปีนี้สุดยอดแล้วอ่ะ
อ่ะน้องต้นนะ
เอาเป็นเพลงฝรั่งแล้วกันนะครับ
ทำไมเพลงไทยเราร้องไม่เป็นเหรอจ๊ะ
ร้องเป็นเขาแบบ สากลมากกว่า
เจอทำไมเมืองนอกเมืองนานเหรอเราเมืองนอกเมืองนาน
เคยไปเรียนแลกเปลี่ยนมาครับ
แล้วมีแฟนฝรั่งนะมีแฟนฝรั่ง
ไม่มีครับ
ไม่มี
อ่ะร้องเพลงจ้ะร้องเพลงฝรั่งจ้ะ
You got me begging you for mercy, yeah, yeah, why won't you release me? You got me begging you for mercy, why won't you release me? I said you better release me.
โอ้ย
เหมือนวินนี่
แจ๋วมาก อ่ะเดี๋ยวฟังเพื่อนพี่อ่ะน้องฮิปวงเทอร์โบ พร้อมกับท่าเต้นประกอบ น้องฮิป
AF ให้อะไรบ้าง
นี่น้องฮิปจะมาจากฮิปโป
ให้ ฉันจะสัมภาษณ์อีบ้า
ฮิปเทอร์โบน้องฮิป
ให้
อะไร
AF ให้อะไรคุณบ้างฮะอาคาเดมี่แฟนตาเซียครั้งนี้เปลี่ยนอะไรไปบ้างให้อะไร
ความรู้ซึ่งผมว่าบางครั้งความรู้ที่เราได้ในบ้านเทคนิคต่างๆ มันหาไม่ได้จากข้างนอกอะครับ เพราะว่าครูแต่ละท่านที่เข้ามาสอนเป็น ระดับแนวหน้าทั้งนั้นเลย
แล้วรู้สึกว่ามันช่วยพัฒนาตัวเองยังไงบ้าง
พัฒนาขึ้นครับ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือ พัฒนาเรื่องความมีระเบียบวินัยของพวกเราเพราะพวกเราต้องตื่นเป็นเวลา กินเป็นเวลาซ้อมเป็นเวลาต้องแบ่งเวลาซ้อมให้ดีแล้วก็เข้านอนเป็นเวลาครับมันทำให้ระเบียบวินัยของพวกเรา เป๊ะกว่าเดิมเยอะ
น้ำแร่เหรอลูก
ไม่ใช่แค่ระเบียบวินัยทางพฤติกรรมนะคะทางร่างกายด้วยค่ะ ทั้งการ เรียนคลาส acting คลาส dance นะคะก็ทำให้เราจัดระเบียบร่างกายได้ดีขึ้นค่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนไปค่ะ
มันเปลี่ยนไปยังไงในความรู้สึกหนูมันเปลี่ยนไปยังไง
คือแต่ก่อนนี่หนูจะเป็นแบบไหล่ห่อ
อะไร
ตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะน้องหนูอยู่แต่
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาไม่ใช่เด็กแว้นคุณ อะไรห่อบ้า
ชอบขับมอเตอร์ไซค์แล้วไปรับสาวๆหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะขับไปเรียนขับไปเรียน
เทคโนเลย
จริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็ทำให้บุคลิกเปลี่ยนไปค่ะ ก็ทำให้แบบมั่นใจ
น้อง
รถจากต้น
ครับ ก็ยังได้มิตรภาพครับ เหมือนแบบทั้งเพื่อนๆที่แบบเป็นมากกว่าเพื่อนเหมือนเราเป็นแบบพี่น้องกัน
ให้กินกันปะคะ
ไม่กินครับ
ไม่กินไม่กิน
อาหารเยอะแล้วครับที่บ้านแล้วก็ นอกนี้เหมือนแบบคุณครูอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเป็นมากกว่าครูเหมือนแบบว่าเราห่างไกลจากพ่อแม่ก็เหมือนคุณครูก็เหมือนมีแบบพ่อแม่คนที่สองอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึก อบอุ่นอยู่ในบ้านไม่รู้สึกเหมือนแบบว่าไกลบ้านมากอะไรเงี้ยครับ
ถามจริงๆมันเป็นการแข่งขันแล้วมีเดิมพันต้อง6 ล้าน7 ล้านเนี่ยออกมาพี่ไพ่ปอกเล่น1,000พี่ยังคิดแล้วคิดอีกเลยน้อง ถามจริงๆเคยแอบหวังเลยว่าคนนี้ต้องออกคนนั้นเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวทุกคนเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว คิดว่าใครน่ากลัวที่สุดสำหรับคุณ ถ้าคุณไม่ได้
อ่ะต้นก่อนต้นก่อน
ก็คงจะเป็นแพรวอะครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าแพรวเป็นคนที่เป็นนักสู้แล้วก็เก่งมากครับเขาแบบร้องได้ทุกแนว
เขา entertainer เนอะอยู่บนเวทีใช่ไหมเวลาแบบ
ไม่มีอะไร
โชว์เวลาแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคุณกลัวตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ก็เหมือนแบบ ก็แล้วก็เหลือสองคนสุดท้ายเราก็คิด
ไม่ได้
แพรวปะวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะน้องแพรว
น้องแพรวล่ะ
ก็คิดว่าต้นนะคะตอนแรกเพราะว่า ต้นเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เสียงที่โดดเด่นมากค่ะแล้วเขาชัดเจนแล้ว คือด้วยความสามารถอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ เสียงเขาชัดเจน มีแนวทางที่ชัดเจนมากกว่า
อ่ะแต่เบื้องหลังความจริงนะฮะ
ว่า
จริง ๆ แล้วคิดต้องกูแน่ต้นไม่ได้หรอก
ก็ใช่
ต้นก็ไม่ได้หรอกกูได้แน่นอน ผู้หญิงไม่มีทาง
เป็นพี่คิดอย่างนั้น ออกไปเถอะเอา6 ล้านนะ
ไปเถอะได้6 ล้านมึง
6 ล้าน
จะซื้อให้เรียบเลย ขายบ้านซื้อให้เรียบ
เอาเชิญหนูขา
อะไร
ก็สำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นครับเพราะต้นมีสไตล์การร้องที่ชัดเจนเมื่อมีสไตล์การร้องที่ชัดเจนปั๊บ เขาสามารถ เขาเรียกว่าเพิ่มสไตล์การร้องแนวแนวอื่นได้ให้แบบดูแข็งแรงดูมีพลังมากขึ้นครับ
ครับ
ถือว่าน่ากลัวเลยทีเดียวเชียว
คชาเขาบอกว่าไม่ชอบยูกิเหรอคะ
เป็นเพื่อนสนิทกันครับ
หนูทำไมพูดเหมือนพวกหนูจิ้นตลอดเวลาเพื่อนสนิทกันอีกแล้ว
คนดำเนี่ยเขาไม่มีเพื่อนนะหมายความว่าเขามีแต่คนมันต้องเป็นเรื่องเพศเท่านั้น คนเราอยู่ด้วยกันได้เนี่ยต้องเป็นเพศสัมพันธ์เข้าใจว่าเพื่อนไม่ได้อ้าว ไม่ได้
เบรกค่ะเบรก
เอาเดี๋ยวกลับมา
ใหม่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมานะฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะ
94 EFM
ชอบน้องต้นนะ พลังเสียง
สนับสนุนโดย